นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมเวลาที่เราเสียบปลั๊กไฟเนี่ยไฟมันมาจากไหนแล้วมันมาถึงมือเราได้ยังไงกันแน่สวัสดีค่ะจาก Channel Point of View ค่ะเอาจริงๆนะทุกคนสารภาพมาใครเป็นเหมือนวิวบ้างทุกวันนี้เนี่ยนะคะเราแทบจะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่แบบไม่มีไฟฟ้าได้แล้วค่ะจะไปทำงานก็ต้องใช้จะไปโรงเรียนก็ต้องใช้เอาง่ายๆใช้ชีวิตก็ต้องมีไฟฟ้าแหละคำถามคือทุกวันนี้เราแค่เอาปลั๊กไฟเสียบเข้าไปในรูที่ผนังบ้านจึ๊บแล้วไฟมันก็เข้ามารู้กันไหมว่ากว่าไฟมันจะมาถึงมือเราเนี่ยมันมีขั้นตอนต่างๆมากมายวันนี้วิวก็เลยคิดว่าเรามาคุยกันดีกว่าว่าไฟฟ้าเนี่ยมันมีที่มาจากไหนแล้วมันมาถึงมือเราได้ยังไงค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ไฟฟ้าทุกวันนี้เนี่ยนะคะก็อย่างที่หลายคนน่าจะรู้กันค่ะว่ามีที่มาจากโรงไฟฟ้าแน่นอนนะซึ่งโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลอย่างก๊าซธรรมชาติหรือว่าถ่านหินรวมไปถึงโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานหมุนเวียนอย่างไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์พลังลมพลังน้ำซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะโรงไฟฟ้าแบบที่เราคุ้นๆกันเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะกำเนิดพลังงานมาจากการที่เขาใช้พลังงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราพูดไปเนี่ยไปหมุนกังหันนะคะที่มันติดอยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้วทำให้ขดลวดเนี่ยมันไปหมุนในสนามแม่เหล็กจนกระทั่งเกิดไฟฟ้าขึ้นมาใช่ไหมรายละเอียดตรงนี้ว่าอะไรยังไงขอแปะไว้ก่อนนะในขณะที่โรงไฟฟ้าอีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบพลังงานแสงอาทิตย์อันนี้จะต่างไปนิดนึงเพราะว่าเขาใช้ความเข้มของแสงอาทิตย์ทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้นมานะคะทีนี้ประเด็นเรื่องโรงไฟฟ้าเนี่ยเราพูดถึงกันค่อนข้างบ่อยแต่สิ่งที่น่าสนใจและหลายคนไม่รู้คือแล้วจากโรงไฟฟ้ามาถึงบ้านเราเนี่ยไฟมันมาได้ยังไงมาตามสายไฟเฉยๆหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยววิวเล่าให้ฟังทีละขั้นตอนเลยนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยนะคะเวลาไฟฟ้ามันออกจากโรงไฟฟ้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะส่งมาตามบ้านได้เลยนะแต่เขาต้องเอาไปผ่านทรานส์ฟอร์เมอร์ซึ่งไม่ใช่หุ่นยนต์แต่หมายถึงหม้อแปลงไฟฟ้าก่อนนะคะซึ่งไอ้เจ้าหม้อแปลงไฟฟ้าหรือว่าทรานส์ฟอร์เมอร์เนี่ยมันมีเพื่อเพิ่มแรงดันของไฟฟ้าให้สูงขึ้นค่ะเพราะว่าเขากำลังจะส่งไฟฟ้าตัวนี้ที่มีแรงดันสูงๆเนี่ยนะเข้าไปที่สายส่งไฟฟ้าแรงสูงซึ่งการเพิ่มความดันเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ไฟฟ้าสามารถวิ่งไปยังที่ไกลๆได้นึกภาพเหมือนเราเทน้ำจากขวดอะน้ำมันก็มาได้แค่นี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราบีบขวดมีแรงดันฟึบขวดมันก็สามารถยิงน้ำอะฟิวไปได้ไกลขึ้นแล้วถ้าเป็นแบบปืนฉีดน้ำหรือเป็นอะไรยิ่งมีแรงดันเยอะมันยิ่งไปได้ไกลไฟฟ้าก็ใช้คอนเซปต์เดียวกันค่ะพอไฟฟ้ามันมีแรงดันสูงมันก็สามารถส่งไปได้ไกลขึ้นสูญเสียไฟฟ้าระหว่างทางน้อยลงทำให้ส่งไฟไปได้ปริมาณแล้วก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเพราะว่าเราจะต้องส่งไฟฟ้าไปไกลมากผ่านสายไฟหลายต่อถ้าไม่เพิ่มแรงดันเนี่ยมันก็จะไปไม่ถึงนะคะใครจินตนาการเป็นไฟฟ้าไม่ออกให้นึกถึงสายยางรดน้ำต้นไม้ค่ะปกติเนี่ยเราเปิดน้ำจากท่อมาน้ำก็แรงใช่ปะแต่พอต่อสายยางปุ๊บอุ้ยน้ำเบาลงรดไม่ถึงนะคะแถมพอซื้อสายยางมาหลายๆเมตรยิ่งซื้อมาแบบ10เมตร20เมตรคิดว่าจะได้ลากไปถึงต้นไม้ปรากฏว่ายิ่งลากไปไกลนะคะจำนวนเมตรยิ่งเยอะน้ำก็ยิ่งเบา เพราะว่ามันมีตัวสายยางยาวๆเนี่ยนะคะมาทำให้น้ำสูญเสียแรงดันไปนี่แหละมันก็เลยออกมาแรงไม่เท่าเปิดจากท่อหรือถ้าจะเอาแบบชัดๆเลยนะนึกภาพว่าเราต่อน้ำประปาจากแบบว่าท่อน้ำข้างนอกบ้านเนี่ยเข้ามาที่บ้านแล้วใครมีบ้าน2ชั้นน่ะจะสังเกตว่าเฮ้ยน้ำชั้น2ของบ้านคือเบามากทั้งๆที่ตอนน้ำประปามันเข้ามาในบ้านเรามันมาแรงมากนะคะเนี่ยคือสาเหตุที่เราต้องติดตั้งปั๊มน้ำเพื่อเพิ่มแรงดันให้กับน้ำน้ำมันจะได้ไปไกลแล้วก็ไหลแรงขึ้นไฟฟ้าก็แบบเดียวกันนี่แหละค่ะเขาก็เลยต้องมีการเพิ่มแรงดันให้ไฟฟ้ามันได้ไปไกลขึ้นนี่แหละทีนี้พอไฟฟ้ามีแรงดันมากพอพร้อมและเขาก็จะส่งไปยังสายส่งไฟฟ้าแรงสูงใช่ไหมเหมือนที่วิวพูดเมื่อกี้ทีนี้พอเขาเตรียมกระแสไฟฟ้าให้มีแรงดันสูงได้พอปุ๊บเขาก็จะส่งผ่านสายส่งไฟฟ้าแรงสูงนะคะที่ทำมาเพื่อรองรับกระแสไฟฟ้าแรงสูงโดยเฉพาะเลยซึ่งในประเทศไทยเนี่ยนะคะก็จะมีโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยทั่วประเทศเลยเพื่อที่ว่าจะได้ให้คนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงไฟฟ้าได้ทุกที่ให้เราสังเกตว่ายิ่งต้องส่งไฟฟ้าไปที่ไกลๆไฟยิ่งต้องมีแรงดันสูงมากเท่านั้นนะคะเพราะว่าไม่งั้นไปไม่ถึงประเทศไทยเราเนี่ยนะคะก็เลยมีเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงแต่ระดับแรงดัน 115,000 โวลต์ 230,000 โวลต์แล้วก็ 500,000 โวลต์ค่ะฟังดูตัวเลขเยอะใช่ไหมมันเยอะจริงๆทุกคนเพราะถ้าเทียบกับไฟบ้านที่เราเสียบๆกันเนี่ยนะคะมันอยู่แค่ 220 โวลต์เท่านั้นเองค่ะคิดดูว่าทั้งสายส่งแล้วก็เสาส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยมันมีแรงดันต่างกับไฟบ้านขนาดนี้ไฟบ้านเนี่ยเราแค่เอานิ้วจิ้มเราก็ไม่อยู่แล้วนะคะตัวเย่แล้วนะดังนั้นสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยยิ่งอันตรายใหญ่เลยการจะเข้าไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามใต้สายส่งไฟฟ้าแรงสูงก็เลยต้องระวังมากๆอย่าคิดว่าอุ้ยมันอยู่เหนือหัวเราตั้งเยอะแล้วมันจะไม่เป็นอะไรมันเป็นค่ะทุกคนนี่คือสาเหตุที่เวลาสายส่งไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านที่ไหนเนี่ยนะเขาก็จะไม่แนะนำให้ไปทำอะไรแถวนั้นเลยแล้วเพื่อให้เป็นธรรมกับเจ้าของที่ที่ทำอะไรตรงนั้นไม่ได้เนี่ยนะคะเขาก็จะมีการจ่ายค่ารอนสิทธิ์หรือเรียกง่ายๆว่าค่าชดเชยให้กับเจ้าของที่เพราะเขาไม่แนะนำให้ไปทำอะไรใต้สายส่งไฟฟ้าแรงสูงจริงๆหลายคนอาจจะมองว่าอ้าวสายไฟอยู่ตั้งสูงไม่น่าเกี่ยวอะไรกับบนพื้นดินเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้รถขุดดินรถเครนหรือว่าจะไปสร้างสิ่งปลูกสร้างสร้างบ้านอะไรอันนี้ก็แนะนำว่าอย่าดีกว่าค่ะถ้าจำเป็นจริงๆหรือมีข้อสงสัยแนะนำให้ติดต่อเจ้าหน้าที่จะดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะซึ่งถ้าใครงงๆนะคะว่าแล้วอันไหนสายส่งไฟฟ้าแรงสูงอันไหนสายไฟฟ้าธรรมดาให้ดูที่ความสูงของเสาค่ะเสาของสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยนะคะก็จะมีความสูงประมาณ32 เมตรขึ้นไปดังนั้นถ้าเราเห็นเสาไฟแบบสูงๆอยู่ตรงไหนนะอย่าไปเล่นว่าวอย่าไปจุดพลุอย่าไปทำอะไรแถวนั้นเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาไปพงไปพันไปเกี่ยวแล้วมันบึ้มขึ้นมาเนี่ยนะคะก็คือบึ้มอลังการแน่นอนเพราะว่าสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย1เสาต้องส่งไปเป็นบริเวณกว้างมากๆส่งข้ามจังหวัดข้ามอำเภอ ก่อนที่จะเอาไปกระจายใช้กัน ดังนั้นถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้น รับรองไม่สนุกแน่ๆค่ะ สายส่งไฟฟ้าแรงสูงก็จะเดินทางต่อไปที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนจุดพักก่อนที่เขาจะส่งไฟฟ้าไปตามที่ต่างๆ คือเขาต้องมาปรับก่อนนะว่าจะส่งไปที่ไหนต้องปรับให้เหมาะ เช่นจะไปเขตบ้านคนไฟอาจจะไม่ได้ต้องแรงมาก แต่ถ้าจะไปเขตโรงงานอันนี้ต้องแรงอีกแบบนึง คืออย่าลืมว่าตอนนี้ไฟมันมาแบบแรงสูงมากนะคะ พอเข้ามาตรงนี้เขาก็จะปรับลดนี่แหละเอาให้เหมาะ พอมาสถานีไฟฟ้าย่อยเขาค่อยมาปรับอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพอมาถึงสถานีไฟฟ้าย่อยเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ใกล้และไฟใกล้มาถึงบ้านเราสุดขีดแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ถึง 100% นะ เพราะว่าเขาจะต้องไปผ่านสายป้อนหลักแล้วก็สายป้อนย่อยนะคะ สายป้อนพวกนี้ก็จะเป็นพวกสายที่ซอกแซกไปตามตรอกซอกซอยต่างๆ หรือว่าเชื่อมไปตามอาคารก็เป็นสายไฟที่เราเห็นกันในเมืองนี่แหละ แต่ต้องเป็นสายเส้นบนสุดนะที่เราเห็นพันๆกันเยอะๆอยู่ข้างล่าง ส่วนใหญ่จะเป็นสายสื่อสารนะคะ เป็นพวกสายโทรศัพท์ ทีนี้สายไฟพวกนี้มันก็จะไปเชื่อมเข้ากับหม้อแปลงจำหน่าย เพื่อที่ว่าจะลดแรงดันขั้นสุดท้ายให้เท่ากับไฟที่ควรจะเข้ามาในบ้านเราค่ะ แล้วไฟที่ออกจากหม้อแปลงนี่แหละก็จะเป็นไฟที่เข้ามาที่บ้านเราทุกคนให้เราใช้กันนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันจะมีตัวหนึ่งคั่นอยู่แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการส่งไฟนะนั่นก็คือมิเตอร์นั่นเอง มิเตอร์เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้วัดเฉยๆว่าไฟผ่านมิเตอร์ไปเท่าไหร่เพื่อที่ว่าจะได้คิดราคากันถูกอะไรกันถูกค่ะ ส่วนใครอยากรู้ว่าคิดค่าไฟยังไง อันนี้จริงๆแล้ววิวเคยอธิบายไว้ละเอียดมากๆอีกคลิปหนึ่งแล้วนะที่ชื่อว่าคลิปทำไมค่าไฟถึงแพงนะคะ ในนั้นก็จะอธิบายหมดเลยว่าเขาคำนวณค่าไฟจากอะไรยังไง เราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นค่ะว่า ค่าไฟมันมีที่มาที่ไปจากไหน ไม่ใช่ว่าใช้เท่าไหร่ก็ได้ แล้วมันก็จะเพิ่มเป็นแบบปกตินะคะ แต่ว่ามันมีวิธีคำนวณของเขาอยู่ค่ะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าจากโรงไฟฟ้ามาถึงบ้านเราเนี่ยไฟมาได้ยังไงนะคะ แต่ประเด็นที่วิวติดเอาไว้เมื่อกี้ก็คือ แล้วที่โรงไฟฟ้าเนี่ยไอ้ที่บอกว่าเอากังหันไปหมุนขดลวดผลิตไฟฟ้ามันอะไรยังไงกันแน่ จริงๆเรื่องนี้วิวเคยเล่าไปละเอียดมากแล้วนะคะ ในคลิปที่บอกว่านิวเคลียร์กลายเป็นไฟฟ้าได้ยังไง ในนั้นคือเล่าไว้หลายวิธีเลยนะ แต่ถ้าให้สรุปสั้นๆตรงนี้เนี่ยหลักการการเกิดไฟฟ้าเนี่ยมันคือการให้ขดลวดทองแดงหมุนในเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งมันจะเป็นสนามแม่เหล็กใช่ไหมดังนั้นวิธีที่จะทำให้ขดลวดหมุนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กังหันเนี่ยไปแปะกับขดลวดตัวนี้ แล้วสิ่งที่เขาต้องคิดก็คือทำยังไงให้กังหันหมุน เพราะว่าเมื่อกังหันหมุนขดลวดมันก็จะหมุนไปด้วย มันก็จะเกิดไฟฟ้าขึ้นมานะ ซึ่งวิธีทั่วไปที่เขาใช้กันเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ใช้ความร้อนจากก๊าซธรรมชาติบ้างถ่านหินบ้าง เอาเชื้อเพลิงพวกนี้ไปต้มน้ำให้น้ำมันเกิดไอน้ำแล้วไอน้ำก็จะไปดันกังหันให้กังหันหมุน หรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะใช้ระบบร่วมกัน คือเอาไอเสียจากการเผาเนี่ยไปผ่านน้ำทำให้เกิดไอน้ำอีกรอบไปหมุนกังหันเหมือนกันอะไรเงี้ย จริงๆนอกจากนี้มันก็มีวิธีแบบเอาขยะเป็นเชื้อเพลิงทำให้เกิดไอน้ำบ้างเหมือนกันนะคะ ซึ่งบางทีถ้าไม่ได้ใช้พวกไอน้ำอะไรเนี่ยบางทีเขาก็ใช้กังหันติดกับพวกเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเลยแล้วก็ใช้อย่างอื่นเนี่ยหมุนกังหันเช่นใช้พลังน้ำให้น้ำมันแบบไหลผ่านกังหันแล้วก็ไปหมุนหมุนหมุนหรือถ้าเป็นกังหันลมก็ใช้ลมหมุนกังหันโดยตรงเลยนะคะทีเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแต่ละแบบที่วิวพูดไปเนี่ยเราก็ใช้แบบปนกันไปปนกันมาซึ่งมันก็ทำให้เรามีไฟเพียงพอกับความมั่นคงทางไฟฟ้าของประเทศเราและก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องมาคุยกันใช่ปะประเด็นคือเราคุยเรื่องความมั่นคงทางไฟฟ้าว่าไฟมันพออย่างเดียวไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะโลกของเราเจอกับปัญหาโลกร้อนซึ่งมันกระทบทั้งโลกทำให้ทั้งโลกเนี่ยนะคะต้องมานั่งแล้วตกลงกันแล้วว่าเราจะต้องลดการปล่อยคาร์บอนลงไม่อย่างนั้นโลกก็คือร้อนทะลุทะลวงไปฝั่งไทยเราเนี่ยก็ไปร่วมตกลงกับเขาเหมือนกันนะคะในฐานะประชากรโลกโดยหนึ่งในสิ่งที่เราทำเนี่ยนะก็คือร่างแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยพุทธศักราช 2567 ถึง 2580 หรือว่าร่าง PDP 2024 นะคะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพราะว่าในแผนในกำหนดเป้าหมายว่าไทยจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ภายในปี 2065 ประเด็นสำคัญในนั้นเลยนะก็คือเราเนี่ยตั้งใจจะใช้พลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานสะอาดผลิตไฟฟ้าให้ได้ 51% นะคะภายในปี 2080 ซึ่งความพิเศษมากๆของพลังงานหมุนเวียนเนี่ยนะคะคือมันใช้แหล่งพลังงานจากธรรมชาติที่สะอาดแล้วก็ไม่มีวันหมดเช่นพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์อย่างไรก็ตามนะคะทุกคนพลังงานหมุนเวียนมันมีข้อจำกัดของมันค่ะปัญหาของมันเลยเนี่ยนะก็คือพลังงานหมุนเวียนอะมันยังเป็นแหล่งพลังงานที่มันยังไม่แน่นอนทั้งในแง่ของปริมาณว่าอนาตอนนี้มันจะผลิตได้เท่าไหร่แล้วก็ในแง่ของการคาดการณ์ว่าแล้วในอนาคตมันจะผลิตได้เท่าไหร่เช่นพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันก็ต้องใช้ความเข้มของแสงแดดเพื่อให้ได้พลังงานแปลว่าถ้าฝนตกถ้าพายุเข้าเราก็ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้นะคะหรืออย่างพลังงานลมเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพาสภาพอากาศเหมือนกันใช่ไหมว่ามันจะมีลมหรือมันจะไม่มีแปลว่าถ้าโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนมาแทนโรงไฟฟ้าพลังงานแบบดั้งเดิม 51% เนี่ยเราก็มีไฟไม่พอใช้สิเราแบบไม่ทำได้ไหมแกล้งลืมๆไปแล้วก็โลกจะร้อนก็ร้อนไปไม่ใช่ในยุคเรามันเป็นเรื่องของอนาคตเราเอาให้ไฟเราพอก่อนได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้ค่ะเพราะเรื่องโลกร้อนเนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่เรื่องสิ่งแวดล้อมแต่มันกระทบเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าตอนนี้ทั้งโลกเขาตกลงกันแล้วว่าเขาไม่อยากให้โลกมันร้อนไปกว่านี้เขาก็เลยกำหนดกันมาด้วยนะคะบอกว่าต่อไปเนี่ยจะมีการกำหนดมาตรฐานเรื่องคาร์บอนในการทำการค้ากับต่างประเทศด้วยเช่นสินค้าของคุณเนี่ยใช้ไฟฟ้าที่ปลดปล่อยคาร์บอนในระหว่างการผลิตหรือเปล่าถ้าสมมติว่าระหว่างการผลิตสินค้าของคุณเนี่ยนะคุณใช้ไฟฟ้าที่ปลดปล่อยคาร์บอนเราจะเก็บภาษีสินค้าของคุณแพงขึ้นนะเป็นคนละ rate กับพลังงานสะอาดแปลว่าถ้าสมมติเราไม่มีไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนหรือว่าไฟฟ้าสีเขียวให้มันเยอะพอเนี่ยนะมันก็จะกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศด้วยค่ะอ่ะโอเคเข้าใจตรงกันนะว่าตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของแค่แบบเป็นคนดีรักโลกรักสิ่งแวดล้อมและมันกระทบเรื่องปากท้องด้วยแล้วนะคะแปลว่าตอนนี้ไทยเราเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องหาทางจัดการกับไฟฟ้าให้เพียงพอและทำยังไงเราถึงจะผลิตไฟฟ้าให้เพียงพอโดยที่ใช้พลังงานหมุนเวียนได้ด้วยล่ะ บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงค่ะทุกคน เพราะว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ในฐานะองค์กรที่ดูแลความมั่นคงระบบไฟฟ้าของคนไทย เขาได้พัฒนาเทคโนโลยีมาเพื่อจัดการปัญหาพวกนี้แล้วนะคะ ก็คือ Grid Modernization นั่นเองค่ะ Grid Modernization เนี่ยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าแบบใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงาน พูดง่ายๆว่าออกแบบมาเพื่อแก้ไขความไม่แน่นอนของพลังงานหมุนเวียนนี่แหละ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ เขาจะมีแนวทางการจัดการอยู่ 3 เรื่องหลักๆ ค่ะ เรื่องแรกก็คือระบบกักเก็บพลังงาน อันนี้อธิบายง่ายๆ คือแต่ละช่วงเวลาแต่ละวันเนี่ยเราใช้ไฟไม่เท่ากัน ช่วงไหนร้อนเราเปิดแอร์เยอะก็อาจใช้ไฟมาก ช่วงไหนอากาศดีเราไม่เปิดแอร์ มีแสงสว่างเพียงพอเราไม่ได้เปิดไฟเราก็ใช้ไฟน้อย แต่เวลาเราผลิตไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยนะไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน มันไม่สามารถผลิตขึ้นมาแบบเป๊ะๆเท่าที่เราใช้ได้ เช่น เราใช้100เราผลิต100เราใช้ 20 เราใช้ผลิต 20 มันทำไม่ได้ค่ะ ดังนั้นเวลาผลิตไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีไฟฟ้าส่วนเกินอยู่แล้ว เช่น ช่วงนี้เราใช้ 80 แต่เราต้องผลิตมา100เพื่อให้มันเพียงพอแบบเผื่อเอาไว้ ดังนั้นมันก็เลยต้องมีระบบกักเก็บพลังงานนะคะ เอาไว้เก็บพลังงานส่วนเกินตรงนี้แหละ เอาไว้ใช้ตอนที่จำเป็น มันจะได้ไม่ต้องผลิตแบบเกินจำเป็นไปเยอะนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาก็จะมีแนวทางกักเก็บพลังงาน เช่น การกักเก็บไว้ในแบตเตอรี่ อันนี้ก็แทบจะตรงตัวเลยเนาะ ก็เอาไฟส่วนเกินเนี่ยมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ก่อน เหมือนกับ power bank เราอย่างเงี้ย ก็สะสมเอาไว้ เวลาไหนที่ต้องการใช้ไฟฟ้าเยอะๆ ก็ไปดึงออกมาใช้ ระบบเนี้ยจุดเด่นคือมันตอบสนองได้เร็วอะเมื่อไหร่ก็ตามที่พลังงานหมุนเวียน อุ๊ย ผลิตไฟฟ้าไม่พอและ ดึงจากแบตเตอรี่มาใช้ได้เลย แต่ตัวแบตเตอรี่มันก็แพงอยู่นะทุกคน ซึ่งระบบเนี้ยเขาก็ทำไปแล้วนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนื่องจากตรงนี้เป็นที่ที่ไฟดับบ่อย เพราะว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะเป็นจังหวัดที่เป็นภูเขาแล้วก็เป็นป่าอนุรักษ์ทำให้ไม่สามารถสร้างเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงเพื่อจ่ายไฟฟ้าได้ ซึ่งระบบแบตเตอรี่เนี่ยนะคะก็จะทำงานคู่กับโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะก็คือใช้เทคโนโลยีเข้ามาจัดการเรื่องการจ่ายไฟช่วยลดปัญหาเรื่องไฟดับลงไปเยอะเลยค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ หรือที่เราจะเรียกว่าแบตเตอรี่พลังน้ำระบบนี้ก็จะช่วยให้การผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ หลักการทำงานของโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับเนี่ยก็คือมันจะมีอ่างเก็บน้ำอยู่2ส่วน คืออ่างเก็บน้ำส่วนบนกับอ่างเก็บน้ำส่วนล่าง ทีนี้หลักการทำงานก็คือเขาจะปล่อยน้ำจากอ่างเก็บน้ำส่วนบนเนี่ยลงมาส่วนล่าง เพื่อผลิตไฟฟ้าในช่วงเวลาที่แบบต้องการไฟฟ้ามากเลย แล้วในช่วงเวลาไหนที่แบบต้องการไฟฟ้าน้อยผลิตไฟฟ้ามาเกิน เขาก็จะเอาไฟฟ้าตรงนี้สูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำส่วนล่างนะคะ กลับไปด้านบนใหม่ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวตอนไหนต้องการไฟเยอะก็ปล่อยน้ำลงมาเพื่อผลิตไฟฟ้าอีกรอบนึง จุดเด่นของโรงไฟฟ้าแบบนี้เลยนะ คือผลิตไฟฟ้าได้เยอะมาก รองรับระบบผลิตเมื่อโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ ซึ่งโรงไฟฟ้าแบบนี้มีแล้วที่โรงไฟฟ้าลำตะคอง ชลภาวัฒนา เขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็เขื่อนภูมิพลค่ะ นอกจาก 2 รูปแบบที่วิวเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังมีรูปแบบใหม่ๆอีกนะที่ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นระบบกักเก็บพลังงานรูปแบบก๊าซไฮโดรเจน เป็นกระบวนการแยกไฮโดรเจนจากน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้า แล้วก็นำเอาก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยไปกักเก็บไว้ในถังควบคุมแรงดัน เมื่อไหร่ที่ระบบไฟฟ้ามีความต้องการเนี่ยนะคะ ก็จะนำเอาก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยไปผลิตไฟฟ้าค่ะ ซึ่งวิธีเนี่ยก็ยังติดอยู่ที่ว่าต้นทุนมันยังสูงอยู่นะ เราก็ต้องพัฒนาระบบกันต่อไปนะคะ ตอนนี้เราน่าจะเห็นแล้วว่ายิ่งระบบพลังงานหมุนเวียนสำคัญเท่าไหร่นะ ระบบกักเก็บพลังงานก็ยิ่งสำคัญมากขึ้นไปด้วย เพื่อที่ว่าเราจะได้มีไฟฟ้าใช้เพียงพอในช่วงเวลาที่พลังงานหมุนเวียนมันแบบไม่ได้ทำได้ 100% น่ะ นอกจากเรื่องกักเก็บพลังงานแล้วนะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำควบคู่ไปด้วยเลยนะคะ ก็คือพัฒนาโรงไฟฟ้าแบบดั้งเดิมที่เราใช้อยู่เนี่ยให้สามารถผลิตไฟฟ้ารองรับพลังงานหมุนเวียนได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าในช่วงที่เรากำลังแบบอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดเนี่ยพลังงานไฟฟ้าแบบเดิมก็ยังจำเป็นอยู่นะ เรายังต้องพึ่งพาเขาแบบควบคู่ไปด้วยนะคะ เขาก็เลยต้องทำอย่างที่2นะคะ ก็คือโรงไฟฟ้าที่มีความยืดหยุ่นหรือว่า flexible power plant ค่ะ คือทำโรงไฟฟ้าฟอสซิลที่เป็นโรงไฟฟ้าหลักปกติที่เราใช้กันเนี่ยให้มันยืดหยุ่นขึ้น คือเดิมเนี่ยมันต้องผลิตไฟฟ้าตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยกำลังผลิตไฟฟ้าที่สม่ำเสมอ ตอนนี้เขาก็ปรับให้มันแบบสามารถยืดหยุ่นได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหรือว่าการลดกำลังการผลิตในระยะเวลาอันสั้นลง เพื่อรองรับการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงของพลังงานหมุนเวียนที่จะเข้ามาในระบบนะคะ ประมาณว่าแต่เดิมเนี่ยมันจะผลิตมันก็ต้องผลิตเท่านี้ไปตลอดเลย ตอนนี้เขาปรับให้มันขึ้นขึ้นลงลงได้ตามพลังงานหมุนเวียน พลังงานหมุนเวียนเยอะอ่ะอันนี้ก็ลง พลังงานหมุนเวียนน้อยอ่ะอันนี้ก็ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงได้เลยค่ะ และอย่างสุดท้ายที่เขาทำนะคะก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อช่วยบริหารจัดการพลังงานค่ะกฟผ.เนี่ยนะคะเขาพัฒนาศูนย์พยากรณ์การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลทั้งสภาพอากาศข้อมูลด้านเทคนิคโรงไฟฟ้า ข้อมูลทางสถิติการผลิตไฟฟ้าและอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ของโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน แล้วก็มาประมวลวิเคราะห์ผล แล้วก็พยากรณ์การผลิตไฟฟ้าให้ใกล้เคียงกับการผลิตไฟฟ้าจริงในแต่ละพื้นที่ค่ะ เพื่อให้ศูนย์ควบคุมระบบไฟฟ้าแห่งชาติใช้ประกอบการวางแผนสั่งการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าหลักได้แบบเรียลไทม์เลยนะคะ แล้วก็เตรียมความพร้อมของโรงไฟฟ้าหลักและระบบกักเก็บพลังงานให้สามารถทำงานได้ทันที เมื่อการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยลดลงค่ะ จะเห็นว่าระบบการพยากรณ์การผลิตไฟฟ้าเป็นระบบที่ดูแลฝั่งการผลิตให้ออกมามีประสิทธิภาพนะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีระบบสำหรับคำนวณการใช้ไฟฟ้าของผู้ใช้ไฟฟ้าด้วยกฟผ.เนี่ยนะคะเขาก็เลยพัฒนาศูนย์ควบคุมการตอบสนองด้านโหลด ซึ่งจะช่วยรักษาสมดุลนะคะ ระหว่างการผลิตกับการใช้ไฟฟ้า คือในช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด แทนที่เราจะสั่งโรงไฟฟ้าหลักให้ผลิตไฟฟ้าได้มากขึ้น ศูนย์เนี้ยก็จะทำหน้าที่ควบคุมการลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าที่ร่วมโครงการ ก็เป็นอีกหนทางนึงนะคะ ที่จะช่วยให้การผลิตแล้วก็การใช้ไฟฟ้าเนี่ยสมดุลยิ่งขึ้นค่ะ Grid Modernization เนี่ยนะคะจะเข้ามาช่วยคนไทยให้สามารถเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การใช้พลังงานสะอาดได้อย่างมั่นคง โดยเราทุกคนเนี่ยยังมีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอ เราจะเห็นว่ากฟผ.เนี่ยมีการเตรียมความพร้อม และพัฒนาเทคโนโลยีที่จะมาช่วยเราวางระบบการบรรลุเป้าหมายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 Grid Modernization เนี่ยนะคะจะช่วยคนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่าเดิมด้วยการใช้พลังงานสะอาดแบบมีประสิทธิภาพและที่สำคัญช่วยลดปัญหาโลกร้อนที่จะส่งต่อไปยังคนรุ่นถัดๆไปค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเมื่อกี้ที่วิวพูดกับทุกคนไปบอกว่าเรื่องโลกร้อนเนี่ยนะตอนเนี้ยเราจะไม่ใส่ใจเหมือนเดิมเพราะมองว่าเป็นเรื่องแค่รักโลกอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องด้วยแต่เอาจริงๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสิ่งแวดล้อมหรือด้านอะไรก็ตามมันสำคัญหมดนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะโลกที่มันร้อนขึ้นมาเนี่ยมันไม่กระทบใครเลยค่ะมันกระทบพวกเราทุกคนนี่แหละด้านเศรษฐกิจก็กระทบมันทำให้ของแพงขึ้นทำให้เราขายของได้ราคาน้อยลงด้านสิ่งแวดล้อมด้านอะไรเอาง่ายๆทุกวันนี้เราก็แทบไม่ได้เจออากาศหนาวไม่ได้เจออะไรกันแล้วนะดังนั้นก็คนละไม้คนละมือนะคะทุกคนมาช่วยกันทำให้โลกของเราเนี่ยไม่ร้อนไปกว่านี้กันดีกว่าค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ